สุขสบายดีสบายดียามเช้าๆพี่น้องว้ายตื่นมา ตื่นมาอากาศคือดีแท้ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ผู้อยู่ต่างประเทศผู้อยู่ฝั่งไทย และก็พี่น้องบ้านเฮาที่ไปหาเงินหาคำขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อเฮงๆปังๆหาเงินหาคำ ค้าขายอยู่ตลาดตะลี่หรือว่าทำการทำงาน ก็ให้เฒ่าแก่หักแพงแล้วก็เมตตาเนาะบสุขุสุคน พี่น้องบ้านเฮา ให้โชคดีมีสุขเบิดสุขุสุคน ป้าเมาสิเก็บผักเนาะ เอาผักไปทำ ไปประกอบอาหารทำทานพี่น้องเมื่อนี้ ลูกเอาเบิดเลยเพอป้าเมาสิอันหวานใหม่เนาะ มันอัน มันพอเหมาะพอควรเลยพอดีกินเลย โต๊ะกระทางนี่ใหญ่ไว้กว่าอยู่อัน อยู่พุ่นเนาะ อยู่กระถางใหญ่กระถางหน่อยนี่ ใหญ่ไวกว่า สิเอาไปอัน เอาไปร่วมกันกับของสาวแพงสาวแพงก็ซื้อมาคือกัน พระเจ้ามัดติดอันนะ บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ต้องซื้อเด้อว่ะ บ่ต้องซื้อมาเอาน้ำเอื่อยพี่ พังหอมปอมบ่ต้องซื้อเสียเงิน ก็เจ้ามัดติดกันไปเลยซื้อมาเลยอะ ป้าเมาโลกออกแล้วก็สิปลูกใหม่ กินแก่มันก็บ่แซ่บเนาะเอาพอดีพองามแล้วก็ อันถอนปลูกใหม่ฮะนะ บัดนี้ก็ ป้าเมาสิมาส่งส่งส่งดินแล้วก็สิปลูกใหม่ เอาเก็บออกไปแล้วนั้น วันนี้มีมีเมนูอีหยังกะไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ แต่ก่อนอื่นกะ สิแจ้งมีอัน ผู้ใจบุญ มีผู้ใจบุญเพิ่นสมทบ ร่วมทำบุญนำป้าเมาเด้ ป้าเมาสิพาไปเบิ่งไปชมไปทางเงินเสาแพงไปแล้วเนาะเก็บผักแล้วก็สิไป ว่าขาดยังแน่แล้วก็สิได้ พัวพันกัน อ่ะมาฮอดอัน มาฮอดบ้านสาวแพงแล้วเนาะเฮาก็กะเตรียม กะเตรียมส่วนที่บ่ทันบ่ทันเฮ็ดเมื่อคืนแหละเมื่อคืนก็จนเลิกเติบ อ่ะทางนี้ก็สวยข้าว สวยข้าว สมบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องยังแต่เช้าอยู่เด้อ สบายดี ผัวสนุกมาพร้อมกัน มาพร้อมทั้งลูกทั้งผัว มาร่วมทำบุญด้วยกันสันประดูก็มาแล้วอยู่หน้าบ้านพี่น้องเด็กๆ อ่ะมาบัดนี้ก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยพี่น้องป้าเมา ก่อนจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิขอแจ้ง ข่าวเนาะข่าวผู้ที่มาร่วม มาร่วม ทำบุญนำเนาะบุญสังฆทาน ผ้าขาวตอนเพลอยู่บ้านสาวแพงเนาะ แล้วก็ป้าเมาได้ ได้อันแจ้งข่าวหรือว่า ข่าวพี่ข่าวน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเมื่อวานนี้ก็มี ก็มีอันทั้ง เอื้อยหรือว่าคุณพี่เนาะคุณพี่เพชร ทาง กรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นได้อัน ฝากรวมทำบุญมาหนึ่ง หนึ่งพันบาทพี่น้องหนึ่งพันบาทแต่ว่า <laughs> หนึ่งพันบาทเป็นเงินกีบครึ่งหนึ่งเนาะเป็นเงินบาทครึ่งหนึ่งเงินบาทห้าร้อยนี่ประมาณออโซ่ซื่อๆเด้อประมาณออโซ่ให้เบิ่งเนาะแต่ เงินนะหนึ่งพันบาทพี่น้อง อันนี้โซ่ให้เบิ่งคือเงินกีบครึ่งหนึ่งเงินบาทครึ่งหนึ่ง ประมาณเอาเฮ็ดนั่นน่ะเฮ็ดให้มีทั้งกีบทั้งบาท มาร่วมทำบุญเนาะหนึ่งพันบาทเพราะว่า คนที่ฝากมาร่วมทำบุญนี่คือ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลา เพิ่นบ่เคยมีเวลาไปทำบุญซองมาเพิ่นก็ คือสิเคยทำบุญร่วมกันแหละเนาะจัง จังให้เพิ่นมีศรัทธาอยากร่วมทำบุญกับเฮา ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนำคุณพี่เพชรเนาะทาง กรุงเทพมหานครเป็นเถื่อที่สองแหละเนาะเป็นเถื่อที่สองที่เพิ่นให้มารอบก่อนนี่เพิ่นก็ให้ตอนป้าเมาไปทำบุญเนาะ อันนี้เฮาก็สิสมทบสมทบเข้ามานี่เฮาก็สิซื้อเป็น เป็น เครื่อง เครื่องถวายนั่นแหละเนาะหรือว่าอาหารการกินนั่นแหละเนาะที่มาร่วมเพราะว่ามื้อนี้ทำบุญหนึ่งมาแล้วแม่น มนต์พระมาหาองค์เฮาก็สิมี หยังแหน่เนาะถวายก็ติดตามเบิ่งเนาะมีผ้าขาวเนาะเป็นหลักกับผ้าขาว ต่อมาก็สิเป็นหยัง เป็นปัจจัยไสยทานเนาะ แล้วก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะแล้วก็ เฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่บ้านเนาะบ้านสาวแพง ก็แผ่พี่แผ่น้องมาหลายแหน่เนาะ บ้านน้ำมงใหญ่นี่ก็ เกือบเบิดพุ่นแหละเนาะถามเบิ่งสาวแพงเกือบเบิด แต่ว่าที่อันแผ่พี่แผ่น้องมากก็ได้เลี้ยงเพิ่นก็เพื่อหยังพี่น้องเพื่อว่า บุญเนาะ สละพี่น้องทำบุญนี่เพื่อหยัง เพื่อสละความขี้ถี่เนาะ อ่าเฮาเฮาหามาได้แล้วแล้วก็แบ่งทำบุญทำทานนำประมาณนั้นนะ สละความขี้ถี่พี่น้องก็มาร่วมทำบุญนี่ก็สิได้ได้บุญนำกันพี่น้องเนาะบุญนี่เริ่มจากจิตใจเฮาเนาะคันเฮาบ่สะดวกก็ ย่อมือโมทนาสาธุก็ได้บุญนำกัน เนาะสองมาก็จก จกทรัพย์นี่แหละเนาะทรัพย์ที่เฮาหามาได้นี่แหละมาซอยเรือ ก็ได้บุญอีกก็เป็นสองขอเนาะ สองขอแล้วเนาะสามมา ก็เฮาได้ เหือแห้งเฮาเนาะสละมาเฮ็ดมาทำนำก็ได้บุญคือกันเนาะ แล้วก็ สีมาเด้ สีมากะ เวลาเนาะพี่น้องสละเวลามานี่ ก็ได้บุญได้เพราะว่า เฮามีเวลาเฮาก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นแต่ว่าเฮาสละเวลามาส่วนนั้นมามาร่วมทำบุญนี่ก็ได้บุญเนาะ หลายแนวพี่น้องถ้าเฮาจิตเป็นเป็น จิตเป็นอ่ากุศลจิตเป็นบุญแล้วก็เป็นบุญเนาะเป็นความดีนะ อ้าวบัดนี้ก็ป้าเมา สิกะเตรียมแล้วเด้อเนาะ เริ่มแรกว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เมนู ก็คือเตรียมไว้ก็คือสิสิเฮ็ดข้าวผัด ขอให้คุณพี่เพชรเนาะ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม จงมีสุขภาพแข็งแรงเบิดครอบครัวเนาะครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องเนาะที่ว่า เป็นญาติญาติของเพิ่นก็ให้บุญคำนำสู่เช่นเดียวกันเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนท่านผู้ใหญ่ทุกคน ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้มทั้งสองป้าเมาเนาะ ก็รวมกันก็เป็นพันหาแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็เพื่อนเอิงทั้งสาวเอิงทั้งจังหวัดมุกดาหาร มื้อนี้ก็เป็น คุณพี่เพชรเนาะทางกรุงเทพมหานครเนาะ เพิ่นให้มาร่วมทำบุญเนาะ ก็ ก็เป็นบุญของเฮาเนาะคัน คนที่เพิ่นเพิ่นมีโอกาสหลายกว่าเฮาได้เงินได้คำเพิ่นก็มาทำบุญก็เป็นบุญของเฮาที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญมารวมทำบุญเนาะแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาก็ผู้มีหน่อยก็เหือแห้งเนาะพี่น้องร่วมทำบุญ ผู้มีหน่อยนี่ก็แห้งอยากให้ทำได้พี่น้องอยากให้ทำเพราะว่าการการที่เฮาสละ ทานนี่ เฮ็ดให้เฮาเนาะมีมี มีอยู่มีกินนะบุญคำนำสู่พี่น้องคันทำทานเนาะเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเพราะว่าสละขัดเกลาความขี้ถี่ แล้วก็สิเป็นมงคลกับเฮาบัดนี้เนาะสิมีอยู่มีกินเพิ่นว่าเนาะอ่ะบัดนี้ป้าเมาสิ ป้าเมาสิเตรียมแล้วเด้อมันสิสวยเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านย่อมือนำกันเนาะย่อมือสาธุนำกันนำ นำคุณพี่เพชรเนาะย่อมือนำเพิ่น โมทนานำเพิ่นเนาะเพิ่นให้ปัจจัยมา หนึ่งพัน บาทเนาะ สาธุโมทนานำเด้อเนาะแล้วก็ป้าเมานี่เป็นเหือแห้งเนาะ เป็นเหือแห้งสิสิจัดเตรียมในมื้อนี้ ผู้ทั้งเช้านกเช้าเขานะมาแต่เช้าจัดเตรียมแล้วบัดนี้ป้าเมาก็สิจัดเตรียมเหมือนกันเนาะ โอ้ยกล้องยังบ่เปิดซ้ำสบายดีแหละ สบายดีใหม่เด้อเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
นั่งเอาตะแกรงใส่เด้อบ่แล้ว เด้นะตะแกรงสีดำนะเอามาล้างใส่ มันจังเสด็จ งุ่มอยู่ในเหงาหมากนะ พี่น้องบ่ทันมาโฮมพี่น้องพอตอนเพน ตอนเพนบางคนก็สิมาสวยแน่ อาหารหลักๆยามเช้านี่ก็สิผัดข้าวก่อนเนาะคันผู้ใดอยากอุ่นท้องห้องท้องก็ ผู้ใดก็คือพี่น้องลูกๆหลานๆนี่ล่ะเนาะ มันจังสิบ่วน จังนั้นมันสิวน <laughs> ป้าเม้าสิผัดข้าวซะก่อน เมื่อนี้แบ่งเวียกกันแบบสิปั้นกันคนละเมนู ปั้นกันเฮ็ดคนละเมนู
เอาเมนูอย่างเงี้ย
บรรยากาศดีดีค่ะ
เมนูน่ะลวกผักไปแล้ว
เมนูล้างถ้วย
และเออเมนูล้างถ้วยเลยนะคะเปลี่ยนใจใหม่ลวกผัก
อืม
เมนูล้างถ้วยเลย
เมนูลวกผักวะมัน
เมนูทั่วไป ทั่วไป
เอาถูกเมนูเอา
ไอ้เรื่อง ว่า
เท่าอันนั้นมานํอยู่บ่เท่านิ้วหรือมาแต่เท่าซี่
นิ้วบ่ได้มาให้แม่หนึ่งข่าวอืยู่เพื่อน
อ ม โอ้ นิ้วบ่ได้มา
มาแต่สาวสีดง
มาแต่ซีดง
กับประดูมา
ซีดงประดูเล่นกับน้องอยู่ทางหน้าเฮือนพอ เดี๋ยวสาวแพงนี่สิต้องอยู่ทางหน้าเนาะบ่ได้มาทางครัว อัน จัดเตรียมสถานที่ บ่อนนั่งบ่อนเศร้า กับบ่าวดู บอกเพิ่นไว้
เออทุกข์กับบ่เฮ้ย
เดี๋ยวหมอตัวได้อัน เพื่อสิแล้วกระตุกนอกกระตุกบ่ทันแล้ว เอาคลิปนี้จะพาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งพาส้มบรรยากาศยามเช้าๆ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่างานหยังว่าซั่นโอ้ยสงสัยเบิ่งคลิปบ่จบ เบิ่งคลิปบ่จบก็เลยบ่ฮู้ว่างานหยังป้าเม้าก็กล่าวไปอีกกล่าวอีกรอบสองรอบสามเนาะ งานบุญสังฆทานพระขาวอยู่บ้านสาวแพง จัดขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมได้เด้อ บ่ละบ่สวย ผู้ใดอยากร่วมทำบุญเนาะติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ป้าเม้า เพราะว่างานเลาะเพน คันผู้ใดสนใจบ่ค่อยมีเวลาเนาะบ่ค่อยมีเวลาออกไปทำบุญนะ ทางป้าเม้าเองก็ ทำบุญอยู่กับสาวแพงเนาะเป็นเจ้าภาพนำกันพี่น้องเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกัน เจ้าภาพทั้งกำลังเหือแห้งเจ้าภาพทั้งกำลังทรัพย์ สะดวกทั้งใดก็เหตุเนาะบ่สะดวกก็ย่อมือโมทนาสาธุนำกัน ผู้ใดมักผู้ใดข้อหวยก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ถูกลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแม่ค้าเซาขายก็ให้ซื้อได้ขายมานกำไรดี ผู้ใดเหตุการณ์เหตุงาน ก็ขอให้ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง ลาบลื่นลาบลื่นร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังบสุขุสุคน ป้าเม้าสิจบคลิปไว้สำนี้ก่อน พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี